เคยตั้งคำถามกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วอะไรที่มันเป็นเส้นแบ่ง ระหว่างคนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด กับคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาถอดรหัสความแตกต่างที่ว่านี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ช่องว่างระหว่างกลุ่มคนที่สำเร็จมากๆ กับคนส่วนใหญ่นั้น มันทั้งกว้างใหญ่ แล้วก็มักจะถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่เห็นกันนั้น มันมีอะไรซ่อนอยู่ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ความแตกต่างที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ และคำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคิด หรือเคยได้ยินกันมาเลยก็ได้ครับ เพื่อเห็นภาพที่มันชัด ชัดมาก ๆ เลยนะครับ ลองดูตัวเลขนี้ค่ะ มีข้อมูลที่ชี้ว่าคนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถเกษียณตัวเองได้อย่างที่เรียกว่ามั่นคงทางการเงิน นี่คือความจริงที่มันสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างที่ว่าได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดเลยค่ะ และต้นตอของปัญหานี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานหนักเพียงอย่างเดียวแน่นอน คนในกลุ่ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จำนวนมากทำงานหนักมากนะครับ ทุ่มเทสุดตัว แต่ผลลัพธ์กลับต่างกันลิบลับกับคนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ดูเหมือนว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด นั่นแปลว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่ความพยายามธรรมดาธรรมดา และคำตอบของความแตกต่างทั้งหมดนั้น มันซ่อนอยู่ในคำคำเดียวครับ mindset หรือที่เราเรียกกันว่ากรอบความคิด มันคือระบบปฏิบัติการภายใน คือโปรแกรมที่ถูกติดตั้งไว้ข้างในตัวเรา ซึ่งเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิต โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แต่ข่าวดีก็คือ mindset ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เราสามารถสร้างโปรแกรมใหม่ หรือ reprogram ระบบปฏิบัติการภายในของเราได้ เรามาดูกันครับว่า คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร ส่วนที่ทรงพลังที่สุดเลยก็คือ จิตใต้สำนึกครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันทำงานเหมือนกับฮาร์ดไดรฟ์ในคอมพิวเตอร์ ที่คอยรันโปรแกรมต่างๆ อยู่เบื้องหลังตลอดเวลา ความคิด ความรู้สึก การกระทำที่เป็นไปโดยอัตโนมัติของเราส่วนใหญ่ ก็มาจากโปรแกรมพวกนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ต้องเริ่มจากการเข้าไปแก้ที่ตัวโปรแกรมในระดับนี้เลย และนี่คือโมเดลที่สำคัญมาก ๆ ครับ หลักการที่เรียกว่า be do have คือก่อนที่เราจะได้ผลลัพธ์หรือมีในสิ่งที่ต้องการ have เราจะต้องลงมือทำก่อน do แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือก่อนที่เราจะลงมือทำได้ เราต้องมีความเชื่อหรือเป็นคนคนนั้นจากข้างในก่อน be ความเชื่อต้องมาก่อนการกระทำเสมอครับ ภาพเปรียบเทียบนี้ทรงพลังมากครับ การจะเปลี่ยนโปรแกรมในจิตใต้สำนึกเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เรามีน้ำขุ่นอยู่เต็มแก้ว ซึ่งน้ำขุ่นก็คือความเชื่อหรือโปรแกรมเก่าๆของเรานั่นเอง วิธีเปลี่ยนก็คือค่อยๆ เทน้ำใส ซึ่งก็คือความคิดและความเชื่อใหม่ๆ ที่ดี ลงไปในแก้วนั้นซ้ำๆครับ เทลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดน้ำขุ่นทั้งหมดก็จะถูกแทนที่ด้วยน้ำใสสะอาดจนหมดแก้ว พอเราปรับจูนโปรแกรมข้างในได้แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ของมันจะแสดงออกมาเป็นคุณลักษณะและนิสัยที่มองเห็นได้จากภายนอกครับ ซึ่งนี่คือเสาหลัก สาม อย่างที่ค้ำจุนความสำเร็จของคนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาไว้ เรามาดูกันทีละข้อนะครับ เสาต้นแรกเลยก็คือ growth mindset ครับ คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะเชื่ออยู่เสมอว่าตัวเองสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ตลอดเวลา เวลาเจอปัญหา เขาจะมองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และจะใช้คำว่ายังทำไม่ได้ แทนที่จะบอกว่าทำไม่ได้ ซึ่งมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับกับ fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว เกิดมาเป็นแบบนี้ก็ทำได้แค่นี้ ต่อมาคือสิ่งที่เรียกว่า grit หรือถ้าแปลเป็นไทยให้เห็นภาพก็คือความกัดไม่ปล่อยครับ มันคือความอึด ความทรหด ความมุมานะ ที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายระยะยาวให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตาม คนที่มี grit สูง จะมองปัญหาเป็นแค่ความท้าทายที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ไม่ใช่กำแพงที่มาขวางทางครับ นี่เป็นมุมมองเรื่องการโฟกัสที่ยอดเยี่ยมมากครับ สตีฟ จ็อบส์บอกไว้ว่าการโฟกัสในระดับสูงจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่การตอบตกลงกับสิ่งที่เราจะทำนะครับ แต่มันคือการปฏิเสธ หรือการ say no ให้กับไอเดียดีๆ อีกร้อยพันอย่างที่เข้ามา เพื่อที่เราจะสามารถทุ่มเทพลังทั้งหมดไปที่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดจริง ๆ เป็นคำถามที่น่ากลับมาทบทวนกับตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าในวันนี้มีอะไรบ้างที่ควรจะปฏิเสธ และนี่คือองค์ประกอบของกรอบความคิดที่สร้างความมั่งคั่งครับ อย่างแรกเลยคือภาวะผู้นำ เพราะเงินและโอกาสจะไหลไปหาผู้นำ ไม่ใช่แค่คนฉลาดเฉยๆ ต่อมาคือ อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งในโลกธุรกิจแล้วเนี่ยสำคัญกว่า ไอ คิว เยอะเลยนะครับ และสุดท้ายคือการมีวิสัยทัศน์ระยะยาว เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันเป็นเกมยาว ไม่ใช่การวิ่งแข่งระยะสั้น ดังนั้นตัวชี้ขาดสุดท้ายก็คือ วินัยครับ วินัยคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความตั้งใจกับความเป็นจริง คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำเฉพาะวันที่รู้สึกดีหรือมีอารมณ์อยากทำ แต่พวกเขาทำเพราะมันคือสิ่งที่ต้องทำ นี่แหละครับคือวินัยที่แท้จริง คำถามก็คือ แล้วจะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเลยนะครับ คือคุณลักษณะทั้งหมดที่เราพูดถึงกันมาเนี่ย มันคือทักษะนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถฝึกฝนและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ ก็คือประโยคนี้เลยครับ โลกภายนอกที่เราเห็นและได้สัมผัส มันเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายในของเราเท่านั้น
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ภายนอก การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดต้องเริ่มต้นจากข้างในตัวเราก่อนเสมอ
ก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่ากลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า มีโปรแกรมความคิดอัตโนมัติอะไรบ้าง ที่อาจจะกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆและคอยฉุดรั้งความสำเร็จของเราเอาไว้ และโปรแกรมตัวแรกสุดที่เราควรจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงมันคืออะไร